โอเค วันนี้จะมารีวิว ตู้เสื้อผ้า ที่ต่อยากแล้วไม่มีแมนนวล แต่ดูใน YouTube หลายช่องก็ยังหาวิธีต่อไม่ได้ก็เลยมาทำจากเสร็จแล้วย้อนกลับไปทุกคนจะได้เห็นภาพง่ายนะครับ สองร้อยบาท
ฮัลโหล
Lazada Shopee อ่ะ
ฮัลโหลครับ
โอเค วิธีทำง่ายๆนะครับ มันจะมีอันยาวเนี่ยสี่อัน เนี่ยไว้เป็นขา เสร็จแล้วก็ ท่อนมันจะเยอะๆเราก็ประกอบให้มันเป็นโครงไปก่อน
แต่เขาไม่ให้สแปมมาครับ
ประกอบเป็นโครงจากตัวยาวยาวสุดเนี่ย <coughs> ไว้ตรงนี้ ยาวสุดก็ไว้ตรงนี้ แล้วก็ยาวสุดไว้ตรงนี้ยาวสุดไว้ข้างในนู้น ยาวสุดไว้อันนี้ มันจะเป็นเลขคี่เพราะว่ามันจะต้องมีช่องเว้นว่างอันยาวสุดตรงนี้ไม่มีอันหนึ่ง อันนี้คืออันยาวสุด เสร็จแล้วก็จะมีสีขาว
สองอันครับ
เอ่อไว้วางนี้ไม่รู้วางทำไมเหมือนกันไว้วางของซึ่งก็ไม่น่าจะแข็งแรง ส่วนอันสั้นทั้งหมดคืออันข้างหมดเลยครับอันสั้นนะอันข้างหมดเลย นะอันสั้นคืออันข้าง อันนี้ก็สั้นอันนี้ก็สั้น
แต่มันจะหักง่ายครับ
เออต้องเบาๆเวลาสวมที่สำคัญที่สุดเลย อันกลางคืออันนี้เราต่อผิดไปแล้วอันกลางคือท่อนความสูง แต่ละชั้นอันนี้คืออันกลาง นะครับอันกลาง ถ้าคิดแค่เนี้ยก็จะได้ง่าย ทีนี้เวลาต่อเนี่ย จะเอาหัวนี่ขึ้นหัวนี่ลงได้ไม่มีปัญหานะ ต่อนี่ก็เหมือนกันแต่จริงๆเอาหัวขึ้นนะทุกอันนะดีที่สุด จะมีอันสุดท้ายเนี่ยหัวต้องลงเพราะว่ามันจะชิดกับ เนี่ยเห็นไหม หัวอันเนี้ยต้องลงต้องชิดกันนี่ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยไม้จะมีสามขนาด
แล้วเขาจะให้ข้างเหรอ
ขนาดกลางเป็นตัวนี่อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวแป๊บนึง เหลืออันสุดท้ายที่แขวนเสื้อ อันอันนี้คืออันกลางนะครับอันกลางอันสั้นคือทะแยง ส่วนอันยาวคือนี่ข้างหน้ากว้าง แล้วก็เอาไม้แขวนเสื้ออันสุดท้ายมันก็จะมาพอดีลงล็อกตรงนี้ นี่นะไม้แขวนเสื้อโอเค นี่คือตู้เสื้อผ้าสองร้อยกว่าบาทจบการรีวิว ถามว่าดีไหมมันก็คุ้มค่ากับเงินมากนั่นแหละ ถามว่าประกอบยากไหม
ดีครับ
มันก็ต้อง
นิดนึงยากนะ
ขึ้นเป็นโครงก่อนแล้วก็ค่อยนั่นคือเราดูไอ้ YouTube ทุกอันมาแล้วก็ยังงงๆกับวิธีต่อสุดท้ายก็นำมาต่อเอง
มันดูเหมือนห้องน้ำเลยครับเวลารูดซิปปิดครับ
อืม
นะครับ
เทคนิคไม่ยากมาก แต่ยากคือเวลากดของอย่ากดให้มันแรงเพราะขามันไม่ค่อยที่จะไอ้นี่ โอเค
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หลังจากใส่ ข้างบนก็ไว้วางเสื้อผ้าพับแขวนก็ตรงกลางข้างล่างก็ไว้วางรองเท้าหรือกระเป๋าอ่ะลองปิดซิปดูซิว่าเป็นไงบ้าง
เสื้อผ้า
ข้างๆก็มีที่เก็บของนะ
นี่ครับ
ของมันจะหาย
ที่เก็บของเยอะมากครับ
อ่ะลองดูซิเก็บเป็นไงบ้าง